สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านสบายดีไหมคะวันนี้สำหรับวันนี้พิรดาก็จะมาแชร์ประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งนะคะ อยากจะหางานพิเศษทำนะคะ ก็รู้จักเพื่อนคนหนึ่งเนาะเขาก็เลย ชวนไปทำงาน ที่นี่มันจะเป็นผับนะคะ แต่ในครัวนั้นเขาจะไม่มีอาหารเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยคุณเป็นคนไทยคุณทำอาหารได้ไหม มาทำอาหารที่ในผับเรานะ แล้วก็กำไรเราแบ่งกันแต่ไม่คิดค่าเช่านะคะ เราคิดว่าเราทำอาหารเก่งพิรดาก็ทำอาหารไทยก็พอได้นะคะ มีใบอนุญาตให้ทำอาหารด้วยพิรดาก็เลย ไปทำนะคะที่ผับนี้จะไปทำนะคะไม่ใช่ไปทำแล้วทีนี้เขาเลยบอกว่าก่อนที่จะทำงานร้านอาหารนี้ต้องทำความสะอาดครัวก่อนนะ ทีนี้พิรดาว่าโอเคไม่เป็นไรนะคะพิรดามีงานประจำอยู่แล้วก็เลยจะไปทำงานเสาร์อาทิตย์หรือตอนเย็นนะคะ เราก็ตกลงจะไปทำความสะอาดครัวนะคะ ในครัวนะคะ เพื่อนๆสกปรกมากเลยนะคะ มีทั้งเหนียวเหนอะหนะน้ำมันโน่นนี่นั่นนะคะเขาไม่เคยทำความสะอาดเลยนะคะ แล้วก็ล้างทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ล้างที่ในมีในครัวนะคะ ล้างสะอาดเลยนะคะ เราก็รอให้เขาติดต่อมาเนาะติดต่อมาว่าเนี่ยให้ฉันไปทำอาหารได้หรือยังเขียนเมนูสับเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ อาหารไทยโน่นนี่นั่นนะคะ พร้อม dessert พร้อมขนมหวานทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเราก็มีความตื่นเต้นตอนนั้นก็ยังหนุ่มยังมีไฟแรงอยู่นะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้เขาก็ไม่ติดต่อมาสักทีพิรดากับเพื่อนก็เลยไปนะคะ ไปผับนั้น ก็ไม่เจอเขาแล้วค่ะ มีคนใหม่ นะคะ มีผู้จัดการใหม่มาทำผับนี้เขาเปลี่ยนมือใหม่แล้วค่ะ นั่นแหละค่ะ เราก็เลยรู้ว่าเนี่ย ผู้ชายคนนี้หลอกให้พิรดามา ล้างครัวให้แล้วก็ ว่าจะไม่ให้ทำอาหารเป็นสถานที่ขายอาหารไทยนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็โดนหลอกง่ายๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเรา เชื่อคนง่ายเนาะแต่เพื่อนพิรดาเขาก็ไปดื่มผับนั้นบ่อยๆเขาเป็นเพื่อนกันแล้วเขาเชื่อใจนะคะ แล้วผลสุดท้ายเขาก็ย้ายออกไปเลยนะคะ คือหลอกให้เราทำความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเขาก็ หลอกเราง่ายๆง่ายๆอย่างนี้กลมๆอย่างนี้นี่เองนะคะ นั่นเลยค่ะก็ในการที่เรารู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าเราไม่รู้จักเขาดีพอนะคะ เราก็โดนหลอกนะคะเพื่อนๆค่ะอ้ออีกครั้งหนึ่งนะคะพิรดาโดนหลอกนะคะ โดนหลอก เขาจะให้แกะสลักนะคะ แกะสลักการ์ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดวันเกิด หรือว่าการ์ดครบรอบแต่งงาน การ์ดโน่นนี่นั่นนะคะ จะเป็นรูปแกะสลักสวยงามนะคะ พี่ลดาก็ไม่ได้เอาให้มีไว้มาโชว์เนาะ สมมุติว่าการ์ดแผ่นนี้นะคะ สมมติว่าการ์ดแผ่นนี้นะนี่นะคะ ก็จะมีภาพอย่างนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยเราก็จะสมมติว่านี่มันเป็นภาพสวยๆเนาะ เราก็จะแกะสลักนะคะ แกะสลักมันก็จะมีลวดลายลวดดอกไม้ แกะออกมาให้เป็นภาพ 3D หรือภาพที่ยื่นออกมานะคะ พี่ลดาก็เขาก็ส่งมาให้พี่ลดาทำเนาะ มีอยู่ 10 แผ่น 10 แบบนะคะ 10 แบบ แล้วก็เขาจะมีแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ นี่นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ จะเป็นกระดาษภาพอย่างนี้นะคะ อันนี้มันจะเป็นโชว์ให้ดูนะคะ เขาจะมีลวดลายเยอะกว่านี้นะคะ แล้วพี่ลดาก็จะใช้มีดแหลมๆนะคะ คล้ายๆมีดกรีดสลักนะคะ มาทำ มาหยักโน่นหยักนี่นะคะ ทำแล้วก็ทีนี้พอเปิดออกมาอย่างนี้เนาะ เปิดออกมาอย่างนี้ มันก็จะภาพก็จะตรงที่เรากรีดนะคะ มันก็จะโผล่ขึ้นมานะ ก็จะเป็นสวยๆนะคะ ภาพก็จะเป็นสวยๆนะ พี่ลดาก็มันจะมีภาพรถ ภาพตุ๊กตา ภาพสวยงาม ภาพผู้หญิง แล้วก็แกะสลักนะคะ ให้เขาสวยนะคะ นั่นแหละค่ะ พี่ลดาทำไป 10 แผ่น อันนี้มันจะเป็นตัวอย่างนะ เขาบอกว่าคุณทำแกะมาแล้วก็ส่งมาให้บริษัทดู ถ้าผ่านเขาก็จะมีงานให้เราทำนะคะ พี่ลดาก็ส่งไปก็ไม่ได้ยินข่าวจากเขาเลยนะคะ เราทำมันจะมีขนาดใหญ่นะคะ ไม่ใช่เล็กอย่างนี้เนาะ เราก็ทำเขาก็จะมีมาทำเสร็จแล้วก็จะนี่ก็จะส่งไปให้เขานะคะทำเสร็จ แล้วก็ส่งไปให้เขาตรวจดู เขาจะเรียกว่า quality control นะคะ ไปให้เขา control ดู ทีนี้ก็ไม่ได้ยินข่าวเลยนะคะ พี่ลดาก็เลยคิดว่า เนี่ยเขาหลอกพี่ลดาเนาะ เขาอาจจะหลอกหลายคนนะคะ คนนั้นแกะให้ คนนี้แกะให้เนาะ เขาก็จะได้คนทำงานให้ฟรีนะคะทุกคนเนาะ ฉลาดเนาะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้พี่ลดาก็จะมาแบ่งปันการโดนหลอกไว้เพียงแค่นี้นะคะ พี่ลดาขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของพี่ลดานะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจแล้วก็ให้กำลังใจกันตลอดมา วันนี้พี่ลดาขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ